ในปี 2550 63 เนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้อีกไปกราบพระบาทแล้วทุกอย่างจบสุดท้ายเป็นไงริดรอนพระราชอำนาจนะคนของเขาวิธีเราดูว่าใครเป็นคนบงการมันง่ายมากไปดูไปพรรคการเมืองนักการเมืองพรรคไหนคนพรรคของใครไปทำการประกันตัวมาเอาเงินมาจากไหน81คดีอ่ะ81คดีคดีละ 200,000 นะหุ้นส่วนเป็นเงินกี่บาท นะพอมันใช้เงินมากไม่เอาก็ใช้ให้ พวกสสไปทำการประกันตัวก็มีสสอยู่2พรรคการเมืองที่ไปทำการประกันตัวเพราะเขาเป็นคนเดินเกมลงทุนเกม นะแล้วก็เอาเงินไปประกันตัวก็มีอยู่2พรรคการเมือง ทนายความก็เป็นทนายความของเสื้อแดงทนายความทักษิณทั้งนั้นอ่ะเขาก็เดินเกมอยู่แค่นี้เขาไม่เห็นมีอะไรเลยนะฮะส่วนคนยังงงๆว่าม็อบมันเป็นเยาวชนเขาก็แค่เปลี่ยนตัวละคร นะในการเล่นในเดินการ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นทางการเมืองที่เรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์ทางการเมืองก็ได้ นะครับที่พวกเราคนไทยที่รักชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนเสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้อส้มเสื้อฟ้าเสื้ออะไรต้องควรจะรู้ นะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองตอนนี้ปรากฏว่ามีผู้ เสียชีวิตเป็นหนึ่งท่านคือปรีดา นะครับปรีดาก็เป็นอาจารย์ของทักษิณเคยเป็นรัฐมนตรีในสมัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์ นะครับได้เสียชีวิตด้วยวัยชราในวัย 92 ปี นะครับการเสียชีวิตของปรีดาเนี่ยก็เกิดขึ้นฮะ หลังจากที่เดินทางจากเชียงใหม่ไปอยู่ที่ วัดธรรมกาย นะครับส่วนมากก็จะเข้าออกวัดธรรมกายช่วงก่อนวัดธรรมกายเข้มแข็งว่าง่าย นะครับตอนหลังนะพอมีการรุกบุกตีที่วัดธรรมกายนะเขาก็ย้ายมาอยู่เชียงใหม่จนกระทั่งอายุมาก แล้วก็เสียชีวิตด้วยวัยชรา 92 ปี นะครับเมื่อก่อนทักษิณมีอำนาจทักษิณชินวัตรสมัครสมชายมีอำนาจก็จะมีการเรียก นะประชุมที่บ้านปรีดาเป็นสำคัญปรีดาเป็นอาจารย์ของทักษิณเมื่อก่อนทักษิณเป็นเด็กถือกระเป๋าให้กับปรีดา นะครับทักษิณก็เป็นลูกของเลิศ นะชินวัตร นะครับแล้วก็ ถูกเอาไปฝากเป็นสมัยเป็นจบนักเรียนนายร้อยใหม่ๆเป็นหน้าห้องของปรีดาพัฒนถาบุตรนะลูกชายปรีดาก็เคยเป็นผู้บังคับการ เป็นผู้การ อำนวยการอยู่ที่ตำรวจภูธรภาค 5 ตอนนี้ก็เสียอายุราชการไปละ นะครับ ปรีดาเขามาจากไหนนะเขาเป็นอาจารย์สอนทักษิณเลยนะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเนี่ยนะครับ ปรีดาเนี่ยเป็นจบจุฬาจบรัฐศาสตร์ ในขณะที่ใกล้จบรัฐศาสตร์เขาไปทำการฝึกงานที่ประเทศเยอรมนี นะครับก็มีรองหัวหน้าชนเผ่ามรยันของอดอล์ฟฮิตเลอร์ นะครับซึ่งมีผู้มีชำนาญกลยุทธ์ทางการเมืองหรือคนเขาเรียกว่าฮิตเลอร์เรียกว่า เลือดบริสุทธิ์คนเลือดบริสุทธิ์ก็คือว่าจะเลือกคนที่ไม่ใช่ยิวเนี่ยมารวมกัน มีความสัมพันธ์มีเพศสัมพันธ์กันขึ้นมาแล้วตั้งกลุ่มพอมีลูกขึ้นมาก็ตั้งคนกลุ่มนี้ขึ้นมาแบบเหมือนจะเป็นยอดมนุษย์เลือดบริสุทธิ์ขึ้นมานะครับและสอนกลยุทธ์ทางการเมืองให้ แล้วก็ตอนหลังจากที่อดอล์ฟฮิตเลอร์แพ้เนี่ยคนที่วางแผนคนนั้นเนี่ยที่เป็นรองหัวหน้าชนเผ่ามอริยันก็หนีนะไปเป็นรปภ.นะครับอยู่ในโรงงานที่ปรีดาไปทำงาน ปรีดาก็ไปฝึกงานที่นั่นก็เขาสอนเล่นหมากรุกนะที่เยอรมนีนะปรีดาก็ไปเล่นหมากรุกก็เข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วเขาก็สอนปรีดาจนกระทั่งก่อนกลับเขาก็บอกว่าเขาเนี่ย เป็นคนพิการด้วยตอนนั้นนะเป็นคนพิการนั่นคือจากประวัติที่ปรีดาเขาเล่าให้ฟัง นะครับ ก็ปรากฏว่าก็ ก่อนกลับเขาก็เลยเปิดเผยตัวเองว่าเขาเนี่ยเป็นรองหัวหน้าชนเผ่ามอริยันแล้วแพ้สงครามนะครับในการต่อสู้ของอดอล์ฟฮิตเลอร์ นะครับหลักคิด ต่อมาปรีดาก็เอาหลักคิดนี้มาใช้มาตั้งพรรคการเมืองทำพรรคการเมืองแล้วก็ต่อมาเข้าร่วมกับพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับร่วมรัฐบาลแต่ที่เกิดความขัดแย้งกันเกิดขึ้นซึ่งป๋าก็รู้ทีหลังนะผมก็เรียนป๋าทีหลังว่าสาเหตุหลักๆเนี่ย ก็ มาจากการที่ปรีดาเนี่ย นะไปสอนพลเอกเปรม ป๋าท่านก็ถามนะครับว่าคุณเป็นใคร นะมาสอนอะไรผมเป็นที่มาของการสกัดไม่ให้ปรีดาเนี่ย เข้ามาเป็นสสอีกต่อไป ด้วยการทำบางประการนะครับการเลือกตั้งสสที่จังหวัดเชียงใหม่ของปรีดาจึงแพ้การเลือกตั้ง แล้วก็เกี่ยวข้องกับใครอาจารย์ผมชื่อท่านไกรสรตันติพงศ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยท่านไกรสรก็เป็นคนดำเนินการจนปรีดาเนี่ยแพ้การเลือกตั้ง นะครับปัจจุบันนักยุทธศาสตร์ทางการเมืองนะในอดีตตั้งแต่ที่ผ่านมาในประเทศไทยเนี่ยถ้าที่ผมทราบนะอาจจะมีเยอะแยะนะแต่ผมทราบแค่4คนนะ1ปรีดาพัฒนถาบุตร2ท่านไกรสรตันติพงศ์ซึ่งก็เป็นคนรุ่นดาวคราวเดียวใกล้เคียงกันนะครับ3ทักษิณแล้วก็4ก็มีผมที่เรียนยุทธศาสตร์การเมืองแต่ทั้ง3ท่านเนี่ย ไม่ได้จบปริญญาเอกเรียนโดยตรงนะครับด้านยุทธศาสตร์ทางการเมืองมีผมคนเดียวเนี่ยที่ถูกสรรสร้าง ปั้นขึ้นมานะฮะเพื่อเรียนยุทธศาสตร์ทางการเมืองโดยเฉพาะเลยตรีโทเอกเลยแล้วก็มาเรียนกฎหมายนิดหน่อยเพิ่มเติม นะครับในระดับปริญญาตรีนะ ก็เป็นคำตอบนะว่าทั้ง4ท่านเนี่ยก็คือคนที่ไหนคนเชียงใหม่ทั้งหมดนะปรีดาเนี่ย กับท่านไกรสรเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีเพราะเคยลงแข่งสสที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยกัน นะทักษิณรู้สึกพ่อลงเลือกตั้งชื่อเลิศ ต่อมาเสร็จก็มีลูกชายจบในร้อยก็ไปฝากปรีดานะที่เป็นรัฐมนตรี นะครับก็ตั้งแต่นั้นปรีดาก็สอนกลยุทธ์ทางการเมืองเมื่อก่อนก็ไปอยู่กันที่ ตึกชินจำได้ไหมฮะเมื่อก่อนนี้นะครับตอนยุคทักษิณเรืองอำนาจ ประธานใหญ่ที่คนวางแผนให้ก็คืออาจารย์ตอนนั้นเขาก็ปั้นทักษิณจนกระทั่งเป็นนายกรัฐมนตรีขึ้นมานะครับเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศก่อนในสมัยที่ลุงจำลองศรีเมืองเป็นหัวหน้าพรรคพลังธรรม นะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็มาในยุคของ ยิ่งลักษณ์สมัครสมชายก็ปีดายเป็นคนเรียกคนประชุมที่เชียงใหม่ประชุมไอ้พวกเฮดทั้งหลายเป็นคนวางแผน ในการเดิน นะครับภายในประเทศต่างประเทศตอนนั้นก็ทักษิณก็หนีไปแล้วแม่ทัพใหญ่แต่กุนซือยังอยู่ในประเทศ แล้วก็ ไปปักหลักพักค้างนอนสำคัญเลยที่ธรรมกายเป็นที่มาของกองทัพธรรมกายพอตอนหลังเนี่ยปีดาเริ่มอาการไม่ไหวทัพธรรมกายก็แผ่วลงแผ่วลงแผ่วลงอย่างที่เห็น นะครับธรรมกายก็เลยหนีอะไรนะภาวนาอะไรชื่ออะไรนะพระอะไรของเขาเนี่ยนะก็หนีนะครับทุกอย่างก็เลยเฟลเกิดขึ้นผมต้องบอกว่าเป้าหมายสุดท้ายมันต้องตีที่ธรรมกาย พอตีธรรมกายเสร็จก็เป็นอย่างที่เห็น นะครับสิ่งนี้ก็เป็นเรื่องอดีตนะมาตอนนี้นะครับ นักยุทธศาสตร์ทางการเมืองของประเทศไทยเหลือกี่คน ปัจจุบันที่ผมเห็นที่ผมทราบนะจะมีคนเก่งๆเยอะแยะก็เห็นเงินอยู่2คนนะ <laughs> ก็มีทักษิณที่อยู่ต่างประเทศก็มีผมมีคนบ้านนอกแต่ทั้ง4คนเนี่ยคนเชียงใหม่เหมือนกันหมด2ท่านนะปีดาท่านไกรสรตันติพงศ์เนี่ยนะทั้ง2ท่านเนี่ยเป็นปรมาจารย์ทางการเมืองต้องยอมรับนะทั้ง2ท่านนี่เก่งแต่อยู่คนละฝ่ายกันแต่ความขัดแย้งจากเหตุการณ์ที่ปีดาโดนพลเอกเปรมเล่นงานก็เลยเดินเกมไปไล่ ป๋าเปรมที่บ้านสี่เสาเทเวศถึง2ครั้งจำได้ไหมตอนนั้นผมเคยอธิบายแล้วว่า มันจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นผมยังโดนด่าเลยบอกว่าเฮ้ย คุณเป็นใครบอก <laughs> ยังไงโดนด่ากันนะ <laughs> ผมบอกเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนโดนจริงๆโดนไป2รอบ นะครับพอโดนไป2รอบเสร็จก็เป็นอย่างที่เห็นนะผมก็มาเล่าให้คนที่เกี่ยวข้องฟังว่าทีหลังว่าเนี่ยทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมีความขัดแย้งระหว่างป๋ากับปีดาตอนสมัยเป็นนายกรัฐมนตรีกับการเป็นรัฐมนตรีหลุดจากไปการเป็นรัฐมนตรีไม่พอนะฮะหลุดจากการเป็นสสปีดาก็เลยมีความแค้นก็เลยสร้างคนขึ้นมาเป็นลูกศิษย์เขาสู้ ไม่เรื่องมีแค่นี้นะครับ ตอนนี้ท่านไกรสรเป็นยังไงนะก็ท่านไกรสรก็เสียชีวิตไปละ นะครับตอนนี้ก็เหลือกันเดี่ยวๆนะ2คน ผมก็เป็นผู้ชมผมไม่ได้มีอยู่ในอำนาจนะครับผมไม่ได้เป็นนักการเมืองไม่ได้เป็น ข้าราชการไม่ได้สังกัดพรรคการเมืองใดๆเป็นประชาชนคนธรรมดาไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีราคาอะไรทักษิณก็ละเหตุไปอยู่ดูไบนู่น นะครับปีดามีบทบาททางการเมืองในเบื้องหน้านะก็คือเป็นรัฐมนตรีในสมัยพลเอกเปรม เบื้องหลังก็เป็นกุนซือให้ทักษิณ นะครับสอนกลยุทธ์ทางการเมืองให้ทักษิณสังเกตหลักคิดของทักษิณเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับคาร์ล มาร์กเป็นสำคัญเพราะทฤษฎีของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์หรือรองหัวหน้าชนเผ่ามอรยันในการโดนกลยุทธ์ทางการเมืองที่เขาสอนกันบนบักลุกเนี่ยนะครับเขาสอนกันบนบักลุกนะ ก็เป็นทฤษฎีของคาร์ล มาร์กนะครับแล้วก็มีการปรับปรุงของอันโตนิโอกัมชีนะมาในยุคหลังก็เอามาใช้นะครับปิยบุตรเอามาใช้กัมชี democracy ประชาธิปไตย เมื่อก่อนทักษิณก็เคยมีการรวบรวมกลุ่มคน ที่ เป็นผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์หรือผู้ร่วมวัฒนาชาติไทยนะฮะไปรวมอยู่ในพรรคเขาจากตอนนั้นจนถึงวันนี้ คือฝ่ายต่อต้านเจ้ารวมอยู่ในพรรคเดียวกันก็โดนยุบพรรคไทยรักไทยพลังประชาชนไป นะแล้วก็มารวมตั้งพรรคใหม่โดนร้องยุบพรรคอีกซึ่งก็เป็นกลยุทธ์ทางการเมืองของเขา เขาใช้ลักษณะของการฝ่ายต่อต้านเข้ามานะครับทักษิณก็บอกว่าเขาจะสู้จนถึงที่สุดจนกว่าเขาจะตายนะครับเขาก็พูดอยู่เสมอ นะครับ ก็มันก็เป็นจริงจริงไหมเขาก็พูดจริงก็ทำของเขาจริงเขาก็สู้จนถึงที่สุดนะครับแล้วผมเรียนมาตลอดการหมอบไปหมอบไปกราบไปให้ ภรรยาไปพบป๋าเปรมบอกโอ้นั่นคือป๋าก็พลาดมารอบแล้วเหมือนกันรอบสอง นะครับให้ยิ่งลักษณ์ไปป๋าไม่พลาดละ <laughs> รอบสามคนทั่วไปบอกว่าโอ้มีการไปกราบพระบาทพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยหมอบแล้วในเชิงกลยุทธ์เขาเรียกว่าหมอบแล้วผมว่าไม่ใช่ฮะคอยดูดิ เป็นไงฮะตอนสมัยยิ่งลักษณ์เขาไม่ยอมลาออกเห็นไหมสมัยทักษิณก็ไม่ยอมจนกระทั่งเกิดการรัฐประหารสมัยยิ่งลักษณ์ก็ไม่เกินลาออกตอนสมัยกบสออกมาขับไล่จนเป็นที่มาของการรัฐประหารเหมือนกันในปี 2550 63 เนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้อีกไปกราบพระบาทแล้วทุกอย่างจบสุดท้ายเป็นไงริดรอนพระราชอำนาจนะคนของเขาวิธีเราดูว่าใครเป็นคนบงการมันง่ายมากไปดูไปพรรคการเมืองนักการเมืองพรรคไหนคนพรรคของใครไปทำการประกันตัวมาเอาเงินมาจากไหน81คดีอ่ะ81คดีคดีละ 200,000 นะหุ้นส่วนเป็นเงินกี่บาท นะพอมันใช้เงินมากไม่เอาก็ใช้ให้ พวกสสเนี่ยไปทำการประกันตัวก็มีสสอยู่2พรรคการเมืองที่ไปทำการประกันตัวเพราะเขาเป็นคนเดินเกมลงทุนเกม นะแล้วก็เอาเงินไปประกันตัวก็มีอยู่2พรรคการเมืองทนายความก็เป็นทนายความของเสื้อแดงทนายความทักษิณทั้งนั้นอ่ะเขาก็เดินเกมอยู่แค่นี้เขาไม่เห็นมีอะไรเลยนะฮะส่วนคนยังงงๆว่าม็อบมันเป็นเยาวชนเขาก็แค่เปลี่ยนตัวละคร นะในการเล่นในเดินการเดินกลยุทธ์ทางการเมืองทุกม็อบมันเปลี่ยนตัวละครทั้งนั้นแหละ นะครับไม่เปลี่ยนตัวละครมันเล่นต่อได้ไงนะมันก็คนทั่วไปมันก็รู้หน้าไพ่ไงมันก็เปลี่ยนตัวละครเล่น นะครับทั้งสองท่านท่านไกรสรตันติพงศ์ นะครับวันนี้ผมต้องเอามาเล่านะ ก่อนเสียชีวิตเนี่ย ต่างกับปรีดาเสียชีวิตก็เป็นข่าวว่าอยู่วัดโน่นวัดนี้แต่ท่านไกรสรตันติวงศ์เนี่ยก่อนเสียชีวิตท่านบอกเลยนะฮะ บอกว่าร่างกายทั้งหมดของท่าน นะครับให้มอบ ให้กับโรงเรียนแพทย์ นะครับ และท่านบอกว่าห้ามบอกใครเด็ดขาด ว่าท่านนั้นได้เสียชีวิตแล้ว นะครับ แล้วก็ห้ามจัดพิธีให้ท่านเด็ดขาดห้ามทำบุญให้ท่านเด็ดขาด นะครับ ท่านจะทำบุญพร้อมๆกับประชาชนคืออาจารย์ใหญ่ นะหลังจากที่ อุทิศร่างกายให้เป็นเครื่องมือในการทดลองทางการแพทย์ ซึ่งศพของท่านไปอยู่ที่เทคนิคการแพทย์ นักศึกษาเทคนิคการแพทย์ เรียบร้อยท่านขอให้เอาศพของท่านเนี่ย มาเผาพร้อมๆกัน กับประชาชนทั้งหมด ไม่ต้องมีการจัดทำพิธีอย่างอื่นให้เหมือนกับทุกๆคน ท่านสั่งไว้เลยก่อนเสียชีวิต นะครับ แล้วก็ท่านได้เขียนพินัยกรรมทุกอย่างไว้ล่วงหน้าเตรียมพร้อมทุกอย่างไว้ล่วงหน้า ทั้งที่มีวิธีจะรักษาท่านมากกว่านี้ท่านบอกไม่เอาแค่นี้ ท่านก็บอกว่าโต้ง คือผมชื่อโต้งท่านก็บอกว่า ในชีวิตจะทำอะไรต่อไป ผมก็บอกว่า ผมก็จะทำหน้าที่ของผม นะครับเหมือนกับท่านทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติเป็นนายอินผู้ปิดทองหลังพระ ทำความดีเพื่อความดี ตอนนั้นเนี่ย ท่านก็เห็น ผมเอาคลิปตอนที่ผมรับปริญญาเอกให้ท่านดูท่านก็ร้องไห้นะร้องไห้แล้วก็บอกว่า ท่านไม่คิดว่า จะมีวันนี้แล้วก็ไม่คิดว่าผมจะมาถึงวันนี้และท่านก็ไม่คิดว่าจะทำให้ผมมาจนถึงวันนี้ได้ นะครับ และท่านก็บอกว่าก็ ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด นะยึดปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ไว้เป็นสำคัญ นะครับ วันนี้เราสูญเสีย นะฮะทั้ง วันนี้ผมมาเล่านี่ก็คือการสูญเสียของปรีดาซึ่งเป็นอาจารย์ทางการเมือง นะครับท่านหนึ่ง นะครับท่านไกรสรซึ่งเป็นปรมาจารย์ทางการเมืองท่านหนึ่ง นะครับซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยก็เคยทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติตอนหลังก็ อยู่คนละฝั่งกันฝั่งหนึ่งเอาเจ้าฝั่งหนึ่งล้มเจ้าก็แล้วแต่ นะครับนั่นคืออดีตแต่ทั้งสองท่านเนี่ยก็เสียชีวิตไปแล้ว นะครับผมมาเล่าเพื่อเป็นประวัติศาสตร์นะครับไม่ได้กล่าวหาว่าใครดีใครไม่ดีใครถูกใครไม่ถูก นะครับก็บอกให้หุ้นส่วนพิจารณาว่าทั้งหมดเหล่านี้คือประวัติศาสตร์และเป็นเบื้องหลัง กลยุทธ์ทางการเมืองของทักษิณเนี่ยจะลึกยึดทฤษฎีของคาร์ล มาร์กซ์เป็นสำคัญโดยอ้างวาทกรรม democracy หรือประชาธิปไตย ประเทศไทยปกครองในระบอบราชาธิปไตยฮะประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขหรือเรียกว่าราชาธิปไตยไม่เคยปกครองในระบอบประชาธิปไตยเลย นะครับ ตอนนี้ก็นั่นคือการจากไปของทั้งสองท่าน นะครับในส่วนพวกเราประชาชนคนธรรมดาที่มีชีวิตอยู่นะอย่างผมเนี่ยก็ทำหน้าที่ดูพิจารณานะครับอธิบายให้ความรู้กับหุ้นส่วน นะครับผมคงทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้เพราะผมไม่ได้มียศไม่ได้มีตำแหน่ง นะครับไม่ได้มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีราคานะครับไม่มีตำแหน่งอะไรทั้งนั้นก็นำความรู้ นะครับที่ท่านควงอภัยวงศ์นะครับได้ถ่ายทอดให้ท่านไกรสรตันติพงศ์หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชนะครับได้ถ่ายทอดให้ท่านไกรสรตันติพงศ์แล้วก็รับเป็นลูกบุญธรรม ท่านไกรสรเป็นลูกบุญธรรมส่งท่านไกรสรไปเรียนยังประเทศจีน นะครับไปเรียนทั้งกฎหมายไปเรียนทั้ง Land Bank Land Reform นะกลับมานะครับแล้วก็มาทำงานกับพลเอกเปรมติณสูลานนท์ นะครับก็เคยร่วมเป็นรัฐบาลกับพลเอกเปรมติณสูลานนท์ กู10 กว่าปี นะครับเกือบ20 ปีเป็นสส10 กว่าปี นะครับ7 สมัย นะครับ จากนั้นก็เอาความรู้ของท่านทั้งหมดมาให้กับผม ความรู้ทั้งความลับ ของชาตินะครับที่ประวัติศาสตร์โดยส่วนใหญ่ไม่มีใครพูดถึงไม่มีใครเขียนถึง ท่านไกรสรจากไปอย่างสงบตามวัยชรา นะครับแล้วก็ได้ฝากวาทกรรม นะที่ผม ใช้ทุกๆวัน นะ คือทำความดีเพื่อความดี นะผมก็พยายามมาย้ำเตือนบอก หุ้นส่วน โดยใช้หลักวาทกรรมเอาความจริงซ้ำๆให้ความจริงเป็นเรื่องจริง นะครับ แล้วก็เอาชนะคำมดเท็จด้วยการพูดความจริง นะครับก็พยายามท้ายคลิปผมก็จะบอกว่าทำความดีเพื่อความดีทำความดีเพื่อความดี นะครับเป็นวาทกรรมที่ถูกตอกย้ำให้หุ้นส่วนนะครับให้นายอินทั้งหลายได้เข้าใจ นะครับจากอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยคงจะเป็นตัวบอกเป็นตัวแบบนะครับให้พวกเราได้เห็นว่าอันไหนคือความดีอันไหนคือสิ่งที่ไม่ดี ที่พวกเราหุ้นส่วนต้องเลือกกันเอง นะครับจากนี้ไปนะจากเดิมสู้กัน 2-1 ปรีดากับทักษิณส่วนผมคนเดียวมาหลายปีแล้วเกือบ10 ปีแล้วสู้กันเดี่ยวๆเพราะท่านไกรสรปล่อยผมทำเองนะให้ความรู้ให้ต่างเองนะฮะ ตอนนี้ก็สู้กันเดี่ยวๆแล้วนะฮะสำหรับผมก็วิธีการสู้ของผมคือการให้ความรู้กับประชาชนนะฮะท่านก็นำความรู้เหล่านั้นไปเป็นทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติอย่าทำประโยชน์เพื่อตัวเองอันไหนที่ไปปรับปรุง ความรู้ไปทำธุรกิจของตัวเองได้ก็เอาไป นะครับอันไหนเพื่อทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติได้ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณ ที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ถึงเวลาตายวายชีววาท ทรัพย์และทาสก็มีตกไปเมืองผี เกิดเป็นคนจงมุ่งทำแต่ความดี กลายเป็นผีตายไปใครก็ชม ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวัง ตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาขวานเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้ หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน